สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 101 ค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในมวยคู่ที่หลายๆ คนรอคอยนะคะ ระหว่างเสี่ยโป้กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวของทั้งสองคนเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ ทั้งการไลฟ์สด ทั้งการแถลง ทั้งการแจ้งความ บอกเลยว่าซัดกันนัวมาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้เขาซัดกันเรื่องอะไร ใครคือความถูกต้องที่แท้จริงกันแน่ วันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ในแฮชแท็กเสี่ยโป้ปะทะบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ ต้นเรื่องของดราม่าค่ะมันมาจากวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อเรียกว่ารองต่อ หรือนายสันทนะอดีตตำรวจสันติบาลได้เข้ายื่นหนังสือกับกองปราบ ขอให้ตรวจสอบการรับบริจาคเงินของนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ข้อความในหนังสือระบุว่านายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ขอรับบริจาคเงินจัดทำเสื้อบริจาคให้โรงพยาบาลศิริราช 20,000 ตัวเป็นเงินจำนวน 2 ล้านบาท โดยบอกให้เสี่ยโป้โอนเข้าบัญชีเงินฝากของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไม่ใช่บัญชีของตัวโรงพยาบาลตนได้สอบถามถึงเหตุผลแต่นายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไม่สามารถชี้แจงได้ อันนี้ก็คือจุดกำเนิดดราม่าที่เกิดขึ้นที่ทำให้นักข่าวตามสัมภาษณ์ มีการไลฟ์และแถลงต่างๆ ตามมานะคะ เราขออนุญาตสรุปไลฟ์และแถลงการทั้งหมดเลยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าใจกันทีละไลฟ์นะเริ่มแรกค่ะคือเสี่ยโป้เนี่ยโทรหาคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่ามีเงินอยู่ 20 ล้านบาท อยากให้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เอาไปทำประโยชน์ให้กับสังคมเอาไปทำอะไรก็ได้ไว้ใจคุณบิณฑ์สุดๆ ต่อมาทั้งสองก็เลยนัดพบกันในวันที่ 1 พฤศจิกายน แต่ว่าก็ไม่ได้มีการคุยเรื่องเงิน 20 ล้านบาทกันนะก็คุยเรื่องแดดฟ้าลมฝนทั่วไปถัดมาค่ะก็มีคนติดต่อคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มาบอกว่าเนี่ยตัวเองต้องการจะทำโครงการแจกเสื้อชมพูที่มีตราสัญลักษณ์ของสถาบันให้กับผู้ที่บริจาค 100 บาท ให้กับโรงพยาบาลศิริราช ชายคนดังกล่าวมีชื่อว่าคุณนิรันดร์ค่ะเขาเนี่ยมีเสื้อในสต็อกอยู่ 300,000 ตัวเลยติดต่อให้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ช่วยเป็นสะพานบุญในการช่วยกันกระจายข่าวเรื่องนี้หน่อย ตอนแรกโครงการนี้ที่คุณนิรันดร์คิดไว้คือให้คนธรรมดาบริจาค100พอบริจาค100เสร็จเอาสลิปมาโชว์ให้ดูแล้วคุณนิรันดร์ก็จะส่งเสื้อให้คือคนธรรมดาเป็นใครก็ได้มีทั้งหมด 300,000 ตัวก็จะได้เงินกลับไปบริจาคศิริราชเนาะแต่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เขาคิดถึงเสี่ยโป้ค่ะคือเขาอยากจะให้เสี่ยโป้เนี่ยมาซื้อเสื้อตรงนี้เพื่อเอาไปแจกกับพี่น้องประชาชนที่จะมาเข้าเฝ้ารับเสด็จในครั้งต่อไปในจุดนี้เป็นจุดแรกที่ข้อมูลของฝั่งเสี่ยโป้แล้วก็คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พูดไม่ตรงกันนะเสี่ยโป้บอกว่าตอนแรกที่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โทรมาเขาก็งงๆนะว่ามันก็มีเสื้อเหลืองอยู่แล้วทำไมต้องใช้เสื้อชมพูอีกแต่คุณบิณฑ์เขาบอกว่าเสื้อเหลืองอ่ะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองไปละเขาไม่ชอบเขาอยากให้ใช้เสื้อสีชมพูมากกว่าเพื่อแสดงเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์เสี่ยโป้บอกว่าคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ขอ request เงิน 10 ล้านสำหรับการซื้อเสื้อนะแต่ทางด้านของคุณบิณฑ์อ่ะบอกว่าพอเอาโครงการนี้ไปเล่าให้ฟังอ่ะเสี่ยโป้เป็นคนเสนอก็คือ offer ให้เอง 10 ล้าน ตรงนี้เป็นจุดที่ไม่ตรงกันเนาะถัดมาค่ะมีการนัดเสี่ยโป้มาเจอกับคุณนิรันดร์ตกลงกันเรื่องเงิน 10 ล้าน เสี่ยบอกว่าได้ตนเองเนี่ยมีเงิน 10 ล้านเข้ามาทุกสัปดาห์อยู่แล้วแต่ว่าจะขอแบ่งจ่ายเป็น 5 งวดงวดละ 2 ล้านบาท จุดนี้เป็นจุดที่ 2 ที่ไม่ตรงกันค่ะ เสี่ยบอกว่าคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อ่ะบอกให้เสี่ยโป้อ่ะโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวคุณบิณฑ์แต่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าคุณบิณฑ์อ่ะบอกให้เสี่ยโป้โอนเข้าบัญชีของโรงพยาบาลศิริราชเองเลย ไม่ต้องผ่านคุณบิณฑ์แต่ก็สรุปว่าจะมีการบริจาคเงิน 10 ล้านจากเสี่ยโป้ค่ะพอถึงช่วงที่ต้องโอนเงินเนี่ยเสี่ยโป้บอกว่าตัวเองอ่ะไม่มีเงินในประเทศเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะคดี แต่จะให้อาซอคนหนึ่งที่รู้จักเป็นคนโอนเงินให้2ล้านในวันพุธที่จะถึงนี้ทุกคนก็ตกลงตามนั้นเสี่ยโป้ก็โทรหาอาซอคนนั้นเรียบร้อยถัดมาค่ะ2วันก่อนที่จะโอนเงินซอบอกว่าให้เสี่ยโป้โทรหาท่านรองต่อรองต่อก็คือคนที่ไปแจ้งหนังสือให้ตรวจสอบคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อะค่ะรองต่อก็ถามว่าทำไมจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โดยตรงทำไมเราถึงโอนเงินเข้าบัญชีโรงพยาบาลไม่ได้รองต่อรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่น่าไว้ใจขอโทรคุยกับคุณบิณฑ์ได้ไหมรองต่อก็โทรหาคุณบิณฑ์เราก็สอบถามคุณบิณฑ์ว่าทำไมถึงให้โอนเข้าบัญชีตัวเองมันเสี่ยงนะมันอันตรายนะประชาชนอาจจะสงสัยเคลือบแคลงก็ได้คุณบิณฑ์อ้างว่าเสี่ยโป้งรับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วไม่โอนไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ให้เหตุผลอื่นที่ชัดเจนนะคะรองต่อก็เลยโทรติดต่อเข้าไปที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะว่ามีโครงการนี้อยู่จริงไหมก็ปรากฏว่ามีโครงการนี้อยู่จริงๆเป็นการทำเสื้อชมพูแจกโครงการบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทร์บพิตร84 พรรษาโดยผู้บริจาค100 บาทจะได้เสื้อ1ตัวประเด็นก็คือชื่อผู้ดูแลโครงการอ่ะไม่ใช่คุณบิณฑ์หรือคุณนิรันดร์ชื่อผู้เกี่ยวข้องอ่ะก็ไม่มีชื่อทั้งสองคนนี้อยู่เลยและเสื้อที่จะทำแจกอ่ะก็มีแค่ 240,000 ตัวด้วยไม่ใช่ 300,000 ตัวอย่างที่คุณบิณฑ์กล่าวอ้างถัดมาวันที่ 25 พฤศจิกายนรองต่อก็โทรหาเสี่ยโป้บอกว่าจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะเสี่ยโป้ก็เข้าใจว่ารองอ่ะโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่ารองต่อไม่ได้โอนเงินไปนะคะคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าตัวเองอ่ะเช็คเงินกับโรงพยาบาลศิริราชว่ามันเข้ามูลนิธิหรือยังปรากฏว่าไม่มีเงิน2ล้านอย่างที่เสี่ยโป้ตกลงกันไว้ก็เลยพยายามติดต่อหาเสี่ยโป้ว่าทำไมถึงไม่โอนเงินแต่โทรไปก็มีแต่ลูกน้องรับสายแล้วก็ติดต่อเสี่ยโป้โดยตรงไม่ได้สักทีสุดท้ายก็เลยตัดใจอ่ะช่างมันถ้าเขาอยากช่วยจริงๆเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาช่วยเองสุดท้ายเรื่องมันก็ไปจบตอนเปิดฉากดราม่าค่ะก็คือวันที่รองต่อทำหนังสือถึงกองปราบให้ตรวจสอบการรับบริจาคของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และต่างฝ่ายก็ต่างออกมาไลฟ์แถลงกันบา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 นั่นแหละค่ะในไลฟ์ของเสี่ยโป้ค่ะเขาบอกว่าเขาให้เบอร์รองต่อไปคุยกับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เรียบร้อยแล้วถ้าทั้งสองคนจะทะเลาะอะไรไปทะเลาะกันเองอย่าเอาผมไปยุ่งด้วยคือบอกว่าพวกเองไปตีกันสองคนนะเสี่ยโป้ไม่เกี่ยวตอนนี้ไม่รู้ว่ามีการโอนเงินหรือยังเพราะตนเองไม่ใช่คนโอนอ้าวแต่เองเป็นคนรับปากว่าจะโอนไม่ใช่เหรอสรุปประเด็นที่เป็นจุดขัดแย้งของดราม่าเรื่องนี้ค่ะมี2ประเด็นอย่างแรกก็คือบัญชีที่ใช้โอนเสี่ยโป้อ้างว่าคุณบิณฑ์ให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของคุณบิณฑ์แต่คุณบิณฑ์ยืนยันว่าคุณบิณฑ์บอกให้โอนเข้าบัญชีของศิริราชเลยซึ่งเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นการที่แค่คุณบิณฑ์บอกว่าให้โอนเข้าบัญชีของศิริราชเลยแต่เสี่ยโป้เข้าใจผิดว่าต้องโอนเงินเข้าบัญชีคุณบิณฑ์แค่นั้นก็ได้นะเรื่องที่2คือเรื่องโครงการของศิริราชค่ะที่จำนวนเสื้อไม่ตรงกันมันมี2ข้อสันนิษฐานอย่างแรกคือเป็นโครงการเดียวกันแต่มีการโกงหรืออย่างที่2คือเป็นคนละโครงการค่ะคือคุณนิรันดร์อ่ะมีเสื้อแล้วเขาก็อยากช่วยศิริราชเขาอยากเอาเสื้อไปร่วมกับโครงการนี้ด้วยแต่เขาอ่ะไม่ได้ติดต่อขออนุญาตกับทางศิริราชโดยตรงแบบเหมือนอยากจัดก็เลยจัดเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น2 situation ที่น่าจะเกิดขึ้นได้กับเคสนี้นะคะถัดมาค่ะด้านคุณนิรันดร์ก็ได้ออกมาชี้แจงเหมือนกันเขายืนยันเข้าข้างคุณบิณฑ์นะเขาบอกว่าคุณบิณฑ์อ่ะบอกให้เสี่ยโป้โอนเงินเข้าบัญชีของศิริราชเลยเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเสี่ยโป้ไม่ดำเนินงานตามที่รับปากกับคุณบิณฑ์เอาไว้ก็คือไม่ยอมโอนเงินเข้าศิริราชให้2ล้านนั่นแหละก็เลยเป็นเรื่องใหญ่โต และล่าสุดตอนนี้ค่ะรองต่อกับเสี่ยโป้ที่ตอนแรกเสี่ยโป้บอกว่ารองต่อจะทะเลาะกับคุณบิณฑ์ไม่เกี่ยวกันตอนนี้จับมือกันไปแจ้งความคุณบิณฑ์แล้วค่ะไปแจ้งใน4ข้อหานะคะได้แก่ฉ้อโกงเรี่ยไรโดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดพรบคอมพิวเตอร์และความผิดเกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบันค่ะว้าวแต่เมื่อเดือนที่แล้วพวกพี่ยังไปนั่งรับเสด็จข้างกันอยู่เลยนะเว้ยถัดมาเราขอเท้าความถึงเรื่องคุณบิณฑ์กับเสี่ยโป้สักเล็กน้อยนะคะจากดราม่าครั้งก่อนของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ที่มีข่าวว่าพี่แกจะไปตบเด็กอะใครสนใจตามเรื่องนี้ก็ EP ที่ 83 นะคะหรือว่าในลิงก์ข้างใต้ก็ได้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมันทำให้ภาพลักษณ์ของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่อนข้างเปลี่ยนไปในสายตาใครหลายๆคนถ้าใครจะจำได้ก่อนหน้านี้มีคดีเรื่องของเงินบริจาคน้ำท่วมอุดร 422 ล้านบาทณช่วงเวลานั้นณตอนที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมตอนนั้นนะมันก็มีคนสงสัยเหมือนกันค่ะว่าเงิน 400 ล้านบาทมันหายไปยังไงหมดตอนนั้นคุณบิณฑ์ก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะก็บอกว่าถ้าอยากตรวจสอบเชิญมาตรวจสอบได้เลยแล้วก็มีการไปบนบานศาลกล่าวขอให้ตัวเองมีอันเป็นไปถ้าคดโกงอะไรประมาณนี้สุดท้ายมันก็เลยไม่ได้เกิดการตรวจสอบขึ้นอย่างจริงๆจังๆนะและจากดราม่าครั้งก่อนค่ะมันทำให้มีคนขุดคุยเรื่องเงินบริจาคเนี้ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีคนขุดคุยการเงินคุณบิณฑ์หลายเรื่องค่ะเพราะคุณบิณฑ์ทำงานเป็นอาสากู้ภัยแต่ทำไมมีเงินใช้นาฬิกาปาเต๊ะ7หลักแต่ยังไม่ทันที่จะมีใครได้ตรวจสอบเงินที่ว่านี้ค่ะอยู่ๆคุณบิณฑ์ก็ออกมาแถลงว่าตัวเองเนี่ยถูกหวย169ใบพร้อมกันเขาไม่ได้บอกจำนวนเงินนะคะแต่อันนี้แอบสงสัยส่วนตัวว่าปกตินี่มีคนซื้อหวยทีเดียวพร้อมกันเป็นร้อยๆใบเลยเหรอแล้ว170กว่าใบนี่คือใบที่ถูกนะเขาซื้อใบที่ไม่ถูกนี่เขาต้องซื้อเป็นพันใบเลยเหรอหรือคนปกติเขาทำอย่างนั้นกันอันนี้ไม่รู้เราไม่เล่นหวยแต่จริงๆเรื่องนาฬิกาเนี่ยเมื่อก่อนพี่บิณฑ์แกก็เล่นหนังเล่นละครมาเยอะพอตัวนะคะก็อาจจะเป็นเงินเก็บส่วนนั้นก็ได้นะในส่วนของเสี่ยโป้ก็ชื่อเสียงเลื่องลืออย่างที่รู้กันค่ะด้านการเงินไม่แน่ชัดว่าแกทำธุรกิจอะไรถ้าไม่ผิดคือคาสิโนที่ต่างประเทศแต่เอาเป็นว่าแกรวยค่ะแกก็เป็นคนที่ชอบบริจาคเวลาประเทศไทยมีภัยพิบัติมีอุทกภัยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไลฟ์สดแจกเงินก็บ่อยนะสำหรับในไทยค่ะเสี่ยแกเคยติดคดีเกี่ยวกับการพนันเกี่ยวกับบ่อนแต่ที่พีคที่สุดของแกไม่ใช่เรื่องบ่อนการพนันค่ะแต่เป็นคดีที่พี่แกไปยิงคนหน้าอาบอบนวดเว้ยและอีกวันหนึ่งพี่แกก็ใส่เสื้อเหลืองแล้วไปรับเสด็จได้เลยอะตอนนั้นเขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะเว้ยความปลอดภัยของประเทศนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยก็เดี๋ยวก็ไปดูความเห็นกันสักเล็กน้อยค่ะ #เราคือเพื่อนกันหนึ่งในตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเช้านี้เสี่ยโป้แจ้งความแฉบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รีดเงิน2ล้านซื้อเสื้อสีชมพูเงินโอนเงินบริจาคไม่เข้าใครออกใครทุกสีหักหลังกันได้หมดเมื่อมีเงินบริจาคเอาละเว้ยคนดีแหกคนดีจะจบเช่นไรความดีแบบจัดตั้งอะเนาะโจรจะสามัคคีกันตอนปล้นและทะเลาะกันตอนแบ่งเงินสินะ #เสี่ยโป้ #บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ #นักบุญทุนคนอื่นโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสรุปจบศึกวันทรงชัยสีชมพูใน #เสี่ยโป้ปะทะบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ ก่อนจะจากกันไปขอฝากคลิป Save จะนะไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะตอนนี้ชาวบ้านที่จะนะเดือดร้อนมากกับการทำนิคมอุตสาหกรรมเดี๋ยวเราขออนุญาตปักลิงก์ไว้ให้ข้างใต้เหมือนเดิมอยากให้ทุกคนช่วยกันดูช่วยกันกระจายข่าวช่วยชาวบ้านหน่อยนะเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าบ๊ายบาย ไปไหนอะ